ลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลใครคือแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้สองกูรูลูกหนังชื่อดัง เจมี่ คาราเกอร์ ตำนานหงส์แดง และแกรี่ เนวิล ตำนานปีศาจแดง ออกโรงฟันธงกันแบบไม่มียั้งทั้งแชมป์ท็อป 6 ทีมตกชั้น และดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก คาราเกอร์มั่นใจลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์ได้อีกปี ตามด้วยแมนซิตี้อาร์เซนอลเชลซี เนวิลกลับมองว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์โดยมีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแมนยูติดท็อป 4 ทีมที่ถูกมองว่าตกชั้นก็มีทั้งวูฟส์เบอร์ลี่ซันเดอร์แลนด์ลีสส่วนดาวซัลโว ทั้งคู่ฟันธงตรงกันว่าเออร์ลิงฮาลันด์ยังไงก็ครองบัลลังก์ยิงประตูสูงสุดอีกซีซั่น สรุปความเห็นของเจมี่คาราเกอร์และแกรี่เนวิล เจมี่คาราเกอร์ฟันธงแชมป์คือลิเวอร์พูลอันดับ 2-4 ได้แก่แมนซิตี้อาร์เซนอลเชลซี อันดับ 5 คือนิวคาสเซิลอันดับ 6 คือสเปอร์ซัตตกชั้นได้แก่วูฟซันเดอร์แลนด์เบิร์นลีย์ดาวซัลโวคือเออร์ลิงฮาแลนด์มาดูแกรี่เนวิลฟันธงกันบ้างแชมป์คืออาร์เซนอลอันดับ 2-4 ได้แก่แมนซิตี้ลิเวอร์พูลแมนยูอันดับ 5 เชลซีอันดับ 6 นิวคาสเซิลตกชั้นลีสเบอร์ลี่วูฟส์ดาวซัลโวเออร์ลิงฮาแลนด์